พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมเข้าเขากะลา พยุหคีรี ดูทางน้ำวางแผนเตรียมแก้ปัญหาระยะยาว แล้งแห้งทุกคลองกว่า ห้า ปี พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วย พลตำรวจตรีวิทูลคลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายนิมิตยืนยง ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะช่าง เดินทางเข้าพื้นที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อดูทางน้ำ เตรียมวางแผนหาทางแก้ไขปัญหาภัยแล้ง พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำคณะเดินทางไปที่หมู่เก้า บ้านชอนม่วง ตำบลเขากะลา อำเภอพยุหคีรี โดยมีนางบุญลือส่งเสริมอุดมชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอพยุหคีรี นายสมพรสังเงิน กำนันตำบลเขากะลา นำดูสภาพคลองชอนม่วง ที่กำลังแห้งแล้ง ซึ่งรับน้ำมาจากหมู่สิบ บ้านพุวิเศษ ตำบลเขากะลา โดยเป็นน้ำที่หลากลงมาจากเขาในช่วงฤดูฝน ชาวบ้านขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ช่วยขุดลอกคลองชอนม่วง ตลอดระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร พร้อมทั้งทำฝายน้ำล้น เป็นระยะตลอดเส้นทาง เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในลำคลอง เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้อย่างพอเพียง ในด้านการแก้ไขปัญหา หลังจากที่พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และคณะ ศึกษาทางน้ำแล้วพบว่า ในพื้นที่ตำบลเขากะลา ตำบลหนองเต่า ตำบลพระนอน ตำบลเขาทอง ไม่มีทางที่จะรับน้ำจากที่ใดได้ นอกจากรับน้ำฝนในฤดูน้ำหลากที่จะไหลลงจากเขาลงมาเก็บไว้ในลำคลอง และในสระต่างๆในพื้นที่ ในเบื้องต้นจะต้องศึกษาเส้นทางที่จะทำท่อลอด ทำสระเก็บน้ำขนาดใหญ่ แล้วสูบน้ำจากบึงบรเพชรใส่ท่อลอดก็มาเก็บไว้ในสระเก็บน้ำ แล้วสูบส่งต่อกันมาเรื่อยๆ จนถึงตำบลเขากะลา
ติดต่อกับตำบลนิคม
ติดต่อนิคมมันไปอีกกี่กิโล ประมาณ
ประมาณ
จากนี่นะครับ
จากที่
ไปนิคมประมาณยี่สิบโล
มันข้ามข้ามน้อยเดียวมันเขตติดต่อแล้วครับแนว
ไม่ใช่ แนวเขต แนวเขตมัน
อ๋อถ้าแนวเขตเห
เขตต่อ
อยู่ที่
รอแนวเขตประมาณ
ไปไม่ถึงสองโล
ครับ
ไปถึงสองโล
เข้านิคม
โลกว่าก็เข้าเขตนิคมครับ
โลกว่าเข้านิคมแล้ว
ครับครับเข้านิคม
แล้วไปถึงเขากะลานี่กี่กิโลนะ
เขากะลา
ถ้า
จากนี้
ถ้าระยะทาง
ถ้าตามตรง
ถ้าจากนี่ก็สองสองโล
ตามคลอง คลองประมาณสองโล
ครับ สองเขาก็ลาไปทางนี้เหรอ
ไปนี่กิโลนึงสามกิโลเข้านิคมละ
ครับเขากะลาอยู่ฝั่งนี้
สามกิโลเข้านิคม
มันมีน้ำมาจากเขากะลากับเขาสนาม
โลมากเลย
หาที่เยอะๆมันไม่
ว่า ว่าครับ
กว่านะ
เพราะมันเป็นของดิบที่ยังไม่ขุดเอง
ทางมัน มันเป็นแบบถ้าทางสาธารณะมันจะมันเป็นทาง
ไม่ใช่แค่แค่เป็นคลองเนี่ยตรงนี้ไม่
ถ้าลัดตรงอะถึง
ถ้าตรง
เขากะลากับเขา
แต่ถ้าตามตามทางสาธารณะมันมันคดเคี้ยวมันมันกว่า
เขาสนามชัย
ถ้าถ้าตามคลองเนี่ยมัน
เขาสนามชัยอยู่ ผม
ยาวกว่า แต่ทางตรงประมาณกิโล สามกิโลสี่
น้ำจากเขาลงมาครับ ลงนี่ก็
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธาร